สิบอันดับสัตว์ที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก อันดับที่สิบ ปลาปักเป้า ปลาปักเป้าคือสัตว์มีพิษที่คนนิยมบริโภคมาก โดยเฉพาะในแถบประเทศญี่ปุ่นและเกาหลี โดยเนื้อปลาปักเป้านั้นจริงๆแล้วไม่ได้มีพิษ แต่ส่วนที่มีพิษก็คือพวกผิวหนังและเครื่องในของปลาปักเป้า แต่พิษเหล่านี้มักจะซึมเข้าไปในเนื้อตอนแล่ พ่อครัวที่แล่ปลาปักเป้าต้องมีใบอนุญาตกันเลยทีเดียว ถ้าหากกินพิษของปลาปักเป้าเข้าไป อาจจะทำให้เสียชีวิตได้ในทันที อันดับที่เก้า กบลูกดอก กบลูกดอกสีน้ำเงินนั้น เป็นสัตว์ที่อยู่ในป่าฝนในทวีปอเมริกากลางและอเมริกาใต้ เป็นกบที่มีสีสันสวยงาม แต่พิษของมันร้ายแรงมาก พิษของกบลูกดอกหนึ่งตัว สามารถฆ่าคนได้ถึงสิบคน และหนูถึง สองหมื่น ตัว พิษของมันเพียง ห้า ไมโครกรัม ก็สามารถฆ่าคนและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ๆได้ พิษของมันถูกนำมาใช้ในลูกดอกอาบยาพิษของพวกอินเดียนแดง มันจึงถูกเรียกว่ากบลูกดอก อันดับที่แปด งูไทปันโพ้นทะเล งูไทปันถูกพบมากในทวีปออสเตรเลีย เป็นงูที่มีพิษร้ายแรงมาก พิษที่มันปล่อยออกมาจากการกัดหนึ่งครั้ง สามารถฆ่าคนได้ถึง หนึ่งร้อย คน หรือหนู สองแสนห้าหมื่น ตัว พิษของมันสามารถฆ่าคนได้ภายใน สี่สิบห้า นาที แต่อย่างไรก็ตาม งูไทปันเป็นงูที่ค่อนข้างขี้อาย ไม่เคยมีการบันทึกว่ามีคนตายจากพิษของมัน อันดับที่เจ็ด แมงมุมบราซิล แมงมุมบราซิล หรือแมงมุมกล้วย ได้รับการบันทึกลงใน Guinness World Record ว่าเป็นแมงมุมที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก พิษของมันมีพิษทำลายประสาท พวกมันจะอันตรายอย่างมาก เพราะโดยนิสัยของมันแล้ว มันชอบแอบอยู่ตามรองเท้า ตู้เสื้อผ้า แม้ในกระทั่งรถยนต์ พิษของมันถ้าโดนกัด นอกจากจะทำให้เจ็บปวดอย่างมากแล้ว มันจะทำให้อวัยวะเพศของเราควบคุมไม่ได้ และถ้ารอดตายจากการโดนมันกัด มันก็จะทำให้เราเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ อันดับหก ปลาหิน ถ้าแข่งกันในเรื่องของความสวยงามแล้ว ปลาหินท่าทางจะแพ้อย่างขาดลอย แต่ถ้าแข่งกันเรื่องความรุนแรงของพิษแล้วล่ะก็ เจ้าปลาหินไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอน มันได้ชื่อว่าเป็นปลาที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก พิษของปลาหินนี้จะอยู่ในหนามของตัวมันเอง มีคนบอกว่าถ้าคุณโดนมันแทงเข้าแล้วก็ คุณจะได้ลิ้มรสความเจ็บปวดเท่าที่มนุษย์จะเจ็บได้เลยทีเดียว นอกจากจะเจ็บสุดๆแล้ว มันจะทำให้คุณเป็นอัมพาตแล้วก็ตายได้ในที่สุด อันดับที่ห้า แมงป่องเดสสตอกเกอร์ แมงป่องโดยทั่วไปนั้น ถึงแม้ว่าจะโดนกัด พิษของมันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรมนุษย์ได้มากนัก อาจจะเจ็บปวดนิดหน่อย แต่มันไม่ใช่สำหรับแมงป่องพันธุ์เดสสตอกเกอร์เลย เพราะพิษของมันสามารถทำลายระบบประสาทได้ ถ้าคุณโดนมันกัด คุณจะปวดอย่างมหาศาล จากนั้นจะตามมาด้วยอาการไข้ขึ้น เป็นอัมพาต และตายในที่สุด แต่ถึงแม้พิษของมันจะร้ายแรงมาก แต่มันก็ไม่สามารถฆ่ามนุษย์ที่เป็นผู้ใหญ่ได้ แต่ว่ามันอาจจะเป็นอันตรายต่อเด็ก ทารก คนแก่ ถึงแม้ว่ามันไม่สามารถที่จะฆ่าผู้ใหญ่ได้ แต่มันก็ทำให้เป็นอัมพาตได้ อันดับที่สี่ ปลาหมึกแหวนน้ำเงิน ปลาหมึกแหวนน้ำเงินนั้นมีขนาดที่เล็กมาก ขนาดประมาณลูกกอล์ฟเท่านั้นเอง แต่ขนาดไม่ใช่ปัญหาสำหรับความรุนแรงของพิษมันเลย เพราะพิษมันสามารถฆ่าคนได้ภายในไม่กี่นาที และที่สำคัญมันยังไม่มียาแก้พิษ ถ้าโดนปลาหมึกแหวนน้ำเงินกัดแล้วก็ คุณจะไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรมากหรอก แต่ว่าพิษมันจะเริ่มทำลายระบบประสาทของคุณ จากนั้นคุณจะรู้สึกอ่อนแอ และคุณก็จะเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้ ระบบหายใจจะเริ่มล้มเหลว หลังจากนั้นก็จะตายในที่สุด อันดับที่สาม หอยเต้าปูนลายหินอ่อน หอยเต้าปูนตัวเล็กๆสีสันสวยงาม แต่พิษของมันเพียงแค่หยดเดียว สามารถฆ่าคนได้มากถึง ยี่สิบ คน ถ้าคุณเล่นน้ำทะเลที่มันค่อนข้างอุ่นๆ แล้วเห็นเจ้าตัวพวกนี้อยู่ อย่าคิดที่จะหยิบมันขึ้นมาเล่นเลย แค่ดูมันอยู่ห่างๆก็พอแล้ว เพราะถ้าคุณโดนพิษมันเล่นงานแล้วก็ คุณก็จะเจ็บปวด หลังจากนั้นก็จะเริ่มบวม ระบบหายใจเริ่มล้มเหลว ร่างกายจะคันยุกยิก เป็นอัมพาต แล้วก็ตายในที่สุด แต่ยังไงก็ตาม มีรายงานว่ามีเพียงแค่ สามสิบ คนเท่านั้นที่ตายเพราะหอยเต้าปูน อันดับที่สอง งูจงอาง งูจงอางเป็นงูพิษที่มีลำตัวยาวที่สุดในโลก ด้วยขนาดยาวที่สุดที่ ห้าจุดหก เมตร งูจงอางนั้นเรารู้กันดีว่าอาหารโปรดของมันก็คืองูด้วยกันเอง นั่นหมายความว่ามันกินสัตว์ตระกูลเดียวกัน และเพียงแค่โดนมันกัดเพียงครั้งเดียว ก็สามารถทำให้คนเราตายได้อย่างง่ายๆ และพิษของมันนั้นสามารถฆ่าช้างที่โตเต็มวัยในเวลาเพียงแค่สามชั่วโมง ในส่วนประกอบของพิษมันแตกต่างจากพิษงูโดยทั่วไป ที่สำคัญมันพบได้ทั่วไปในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และในประเทศไทย อันดับที่หนึ่ง แมงกะพรุนกล่อง แมงกะพรุนกล่องเป็นแชมป์สัตว์ที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก จากรายงานพบว่ามันฆ่าคนไปแล้ว ห้าพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คน พิษของมันนั้นจะไปทำลายระบบหัวใจ ระบบประสาท ผิวหนัง และที่สำคัญ ถ้าโดนพิษมันจะเจ็บปวดอย่างที่สุด ส่วนใหญ่คนที่โดนพิษมันนั้นจะช็อก และหัวใจล้มเหลว ก่อนที่จะกลับเข้าถึงฝั่ง ถ้าคุณโดนพิษมันก็ยังมีโอกาสที่จะรอดอยู่นั่นคือ ต้องรีบเอาน้ำส้มสายชูมาล้างอย่างน้อย สามสิบ วินาที เพราะมันจะทำลายพิษของแมงกะพรุนกล่อง ก่อนที่มันจะเข้าไปสู่กระแสเลือด